ข่าวประคันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 5 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อแม็กไกวร์มอง2สโมสรซาอุดิอาระเบียหนึ่งในทางเลือกต่อไปของเขา เมื่องานนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ประกันหลังชาวอังกฤษของฝั่งแมนยูกำลังวางแผนที่จะเลือกสโมสรถัดไปในอาชีพท่ามกลางความสนใจจากสโมสรซาอุดิอาระเบีย โดยซันเดย์มินเรอร์นะฮะสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแม็กไกวร์นั้นได้รับความสนใจจากอันดาวเซอร์กับทางด้านของอันสติฟักสองสโมสรซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะดึงไปร่วมทัพขณะที่เซนเตอร์แบ็กในวัย 22 ปีรายนี้มีสัญญากับแมนยูในช่วงปีสุดท้ายโดยแม็กไกวร์ไม่ใช่กำลังหลักของฝั่งแมนยูอีกต่อไปแล้วและก็เหลือสัญญาอาร์เดทินโอแทฟฟอร์ดถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2026 หรือจบฤดูกาลนี้แม้ว่าทางด้านของฝั่งเรดเดวิลจะมีเงื่อนไขในการขยายอายุสัญญาเพิ่มเติมอีก1ปีก็ตามทีแต่ดูเหมือนว่าต้นสังกัดอาจจะไม่ตัดสินใจแต่ว่าจะเปิดใช้งานในครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงนะฮะทางด้านของแม็กไกวร์จะมีอิสระในการตัดสินใจในการเลือกสโมสรใหม่และก็เป็นการย้ายทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวในช่วงกลางปี 2026 และก็ซาอุดิอาระเบียก็โปรเฟชชั่นแนลลีกจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ทั้งนี้หากว่าแมนยูยังคงไม่เปิดใช้เงื่อนไขในการต่อสัญญาอัตโนมัติจนเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคมปี 2026 สโมสรต่างแดนเองก็สามารถที่จะเปิดการเจรจาและก็ตกลงสัญญาล่วงหน้าได้ทันทีโดยแม็กไกวร์เองลงเล่นไปแล้วมากถึง 7 เกมในฤดูกาล 2025 และก็เป็นการลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น เกมล่าสุดที่แมนยูชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 เป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามนาทีที่ 58 ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าแม็กไกวร์สถานีต่อไปจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงราชันตราหมีจับตาใกล้ชิดดึงเมนูมาร่วมทีมนะ เมื่องานนี้เรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดนะฮะพร้อมเปิดศึกแย่งตัวคอบบี้เมนูมิดฟิลด์ ของฝั่งแมนยูมาร่วมทีมช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอยู่ในฐานะตัวสำรองในทีมของโรเบนอาโมริมโดยที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 เกมในช่วงซีซั่นจากมานั่งข้างสนามและก็ได้เป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพที่ทีมตกรอบด้วยน้ำมือทีมรองบอลจากคณะของเกรนช์บี้สโมสรจากลีกทูซึ่งอนาคตของแข้งในวัย 20 ปีรายนี้แทบจะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการจะย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้หรือไม่โดยเฉพาะในช่วงตลาดช่วงเดือนมกราคมเพื่อโอกาสในการที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากว่ามีเป้าหมายในการติดทีมชาติอังกฤษนะฮะในการลุยฟุตบอลโลกปี 2026 ช่วงกลางปีหน้า จากการรายงานข่าวของฟิกชาเคสระบุเลยนะว่า 2 ทีมดังจากลาลิกาสเปน ทั้งเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดนั้นต่างจับตาสถานการณ์ของเมนูอย่างใกล้ชิด และก็พร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อจะดึงไปร่วมทีม เมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการในช่วงเดือนมกราคม โดยเมนูเองมีสัญญากับปีศาจแดงจนถึงปี 2027 และยังมีออปชั่นในการขยายเพิ่มเติมอีก 12 เดือน แต่คาดการณ์กันแล้วว่าจะมีโอกาสสูงมากเลยนะ ที่จะได้ย้ายทีมในครั้งนี้ เนื่องจากว่าบริเวณอาโมริม ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนระบบการเล่น ซึ่งเจ้าตัวเองนั้นอยู่ในฐานะตัวสำรองในครั้งนี้ เพิ่มเติมเพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ เมื่อทางด้านของฝั่งราชันกับตาหมี จับตาดูคอบบี้เมนูอย่างใกล้ชิด เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เริ่มเข้าฝักทันที เมื่อเชสโก้ยิงรัมเมนเก็บคลีนชีตพาแมนยูอัดซันเดอร์แลนด์ไปถึง 2-0 โดยงานนี้เบนจามินเชสโก้ก็ซัดเปิดซิงในพรีเมียร์ลีกส่วนทางด้านของเซนเนอร์ลัมเมนประเดิมเฝ้าเสาตัวจริงพร้อมกับเก็บคลีนชีตช่วยแมนยูเก็บ 3 แต้มเหนือซันเดอร์แลนด์ขยับขึ้นอันดับ 9 ของตารางคะแนนโดยกันนี้เรามาเปิดสถิติของเบนจามินเชสโก้และก็เซนเนอร์รัมเมนสองนักเตะแมนยูในเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์หลังจากที่ช่วยทำประตูและก็เก็บคลีนชีตในครั้งนี้ได้สำเร็จนะซึ่งโรเบน อาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูนำทัพปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ 10 แต้มจากทั้งหมด 7 นัดขึ้นไปรั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนเกมนี้มวยนักเตะแมนยูหลายรายที่ทำผลงานได้ดีรวมถึงเบนจามินเชสโก้กองหน้าทีมชาติสโลวาเนียและก็เซนเนอร์ดรัมเมนผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมที่ได้ประเดิมเฝ้าเสาตัวจริงนัดแรกในลีกทั้งสองนัดนั้นนักเตะก็มีสถิติในการเล่นในเกมชนะซันเดอร์แลนด์ดังต่อไปนี้เบนจามินเชสโก้ลงสนาม 90 นาที 1 ประตูสัมผัสบอล 39 ครั้งผ่านบอลเข้าเป้า 64% ชนะดวลคู่แข่ง 9 ครั้งชนะการดวลคู่แข่งกลางอากาศ 4 ครั้งสัมผัสบอลในเขตโทษ 4 ครั้งเข้าสกัด 3 ครั้งเคลียร์บอล 2 ครั้งสร้างโอกาส 2 ครั้งส่วนทางฝั่งเซนเนอร์ลัมเมนนั้นเซฟไปถึง 3 ครั้ง ตัดบอลกลางอากาศ 2 ครั้งสัมผัสบอล 52 ครั้งผ่านบอลเข้าเป้า 18 ครั้ง เก็บคลีนชีตสำเร็จในครั้งนี้โอ้โหเรียกว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะทั้งสองคนทำได้ดีจริงๆเซมเนอร์กับเบนจามินเชสโกงานนี้ผีเดินหน้าต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้แมนยูปะทะซันเดอร์แลนด์รัมเมนควงเชสโกโดดเด่นซะเหลือเกินตัดเกรดแข้งผีในเกมเปิดรังเขมือบแมวดำนะ เมื่องานนี้แมนยูประสบความสำเร็จในการเปิดบ้านเฉือนซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ในการทำศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม เป็นการทิ้งทวนก่อนหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติโดยที่เกมนี้ปีศาจแดงได้ประตูจากฝีเท้าของเมสันเมาส์และก็เบนจามินเชสโกแถมส่วนใหญ่นักเตะหลายรายเองก็มีฟอร์มที่ดีรวมถึงเซนเนอร์รัมเมนโกป้ายแดงที่ได้ประเดิมเฝ้าเสาในเกมนี้ซึ่ง 11 นักเตะตัวจริงก็จะมีดังต่อไปนี้ คนแรกนะฮะจะเป็นเซนเนอร์บราเมนงานไม่ชุกเท่าไหร่นักและก็เซฟลูกอันตรายคนแรกในช่วงท้ายครึ่งแรกได้ก่อนจะปัดลูกยิงไกลจากกรานิชชาคาได้รวมทั้งใช้เท้าเซฟประตูในช่วงทดเวลาพาทีมคว้าคลีนชีตในครั้งนี้ได้ไป 8 คะแนนเรนนี่โยโรเล่นได้อย่างมีวินัยแสดงความให้เห็นว่าสมควรจะได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งได้ไป 7 คะแนนมัชไทโดริกยืนตำแหน่งได้ดีดักสกัดบอลอันตรายได้โดยตลอดมีฟอร์มที่แข็งแกร่งตั้งแต่ต้นจนจบนะได้ไป 7 คะแนนลูกชอไม่ก่อความผิดพลาดเหมือนในหลายนัดที่ผ่านมามีส่วนในการเติมเกมรุกประปายแม้ว่าอาจจะมีไม่ถึงกับมีประสิทธิภาพในครั้งนี้ก็ตามทีนะได้ไป 6 คะแนนอามัดเดียนโร ทำเกมรุกทางกลับขวาอย่างต่อเนื่องและก็สร้างปัญหากับแผงหลังแมวดำมาโดยตลอดและก็น่าจะเช็คบินได้เช่นกันแต่ว่าโดนเซฟได้ในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนนจีโก้ดาโรดมีส่วนทำให้ทีมอุ่นใจมากยิ่งขึ้นจากการทุ่มลูกไกลจนกลายมาเป็นการเปิดโอกาสให้กับทางทีมได้ประตูที่ 2 จากเชสโก้นะได้ไป 7 คะแนนกาเซมิโลพ้นโทษแบนกลับมาทำหน้าที่ได้ไม่เลวและก็แสดงให้เห็นถึงการเล่นที่มีวินัยงานนี้ได้ไป 6 คะแนนเบรูโน่ ฟ ร์นันเดสยังมีฟอร์มที่คงเส้นคงวาเช่นเดิมและก็บิดทำประตูได้เช่นกันจากการกลับตัวยิงแต่ว่าโดนปัดบอลพุ่งชนกรอบอย่างน่าเสียดายในครั้งนี้ได้ไป 7 คะแนนไบรอัน เอเบโมแอสซิสต์ให้กับเมสันเมาส์เบิกสกอร์และก็ได้โอกาสในการพังประตูเช่นกันแม้จะส่งบอลปะทะตาข่ายไม่ได้แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่มีส่วนสำคัญในเกมรุกของทีมได้ไป 7 คะแนนเบนจามินเชสโกยิงได้ 2 ประตูจาก 2 เกมติดต่อกันเริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะและก็อาศัยความสูงใหญ่สร้างประโยชน์ให้กับลูกกลางอากาศได้ดีเลยทีเดียวได้ไป 8 คะแนนเมสันเมาส์ยิงประตูได้สวยพาทีมออกนำขึ้นเร็วและก็เป็นเม็ดแรกที่ทำได้ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้ไป 7 คะแนนส่วนตัวสำรองในครั้งนี้ก็จะมีมาติอุส กุนยาแทนที่เมสันเมาส์ในโอกาสในการง้างไกลช่วงท้ายเกมแต่ว่าเบาหวิวไปหน่อยจึงถูกเซฟได้ไม่ยากได้ไป 6 คะแนนแพทริกเดอร์กูแทนที่ดาวโรดถูกเปลี่ยนตัวลงไปเติมความสดแต่ก็ไม่ได้มีผลงานที่ดีกว่าดาวโรดสักเท่าไหร่นักได้ไป 5 คะแนนคาบี้เมโนแทนที่เอมเบโมมีเวลาในสนามไม่มากมายพอที่จะสร้างผลกระทบเกมในเกมนี้ได้ไป 5 คะแนนมอนิเอล อูกาสเต้แทนที่กาเซมิโลไม่สามารถให้คะแนนได้และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์แทนที่โยโรไม่สามารถให้คะแนนได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ